เวลานุกพูดกับปายสีหน้าแววตาดูมีความสุขมาก มีความสุขจริงอันนี้นุกยอมรับเลย นี่มีความสุขจริง มันเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตได้แหละ ทั้งสองคนอ่ะ มันก็เวลาเห็นมันตอนเช้าก็มันก็เอ้ย อยู่กับปายอะไรวะเนี่ย เฮ้ยปายมันตื่นหรือยังวะอะไรประมาณนี้นะ มันก็รู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนะ เห็นไหมตอนก่อนที่จะมีพี่ๆมารักมากขนาดนี้ตอนนั้นมันนั่งไลฟ์สดอยู่นะแล้วนุกก็โทรวิดีโอคอลไปหามันจากมันนั่งหนาบูดแล้วมันก็ยิ้มเลยอย่างว่านี่นะ คือ อย่างว่าแหละมันได้หลาย feel นะนุกกับไป feel เพื่อน feel แฟน feel กิ๊ก feel อะไรประมาณนี้หลาย feel มาก
ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต
จบแล้วพระสงฆ์ <laughs> เอาไหม feel เพื่อน feel แฟน feel กิ๊ก
ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต
โอ้ ไม่น่าเล่นเลย เป็นว่าคนรักขึ้นกี่โมงวันนี้ขึ้นน่าจะ5 ทุ่มครับผม ไปก็คือหนึ่งชีวิตจะ นุกกลับบ้านไปนะครับผมนุกคุยกับพ่อกับแม่ช่วงมีกระแสใหม่ๆช่วงที่พี่ๆมารักใหม่ๆนะครับที่เริ่มที่จะเฮ้ยมันทำไมมันแปลกจังเลยวะ มีคนเข้ามารักเราเยอะขนาดนี้เหรอวะ ก็เลยกลับไป รักนาตะวันก็กำลังมา พ่อกับแม่ก็พูดขึ้น พ่อกับแม่ว่านะ นุกกับปายน่าจะแบบ น่าจะทำบุญร่วมกันมานะ เพราะว่า จริงๆอ่ะมันไม่งั้นมันคู่กันยากมากนะเพราะว่าทอมกับผู้ชาย ที่จะมาดังแบบนี้มัน งงอ่ะมันจังไหนยังสินะ คือแบบ ทำบุญรวมศาสตร์ตักบาตรรวมขันนะที่นุกทำบุญกับปายนุกสิบอกตลอดพ่อกับแม่เขาบอกว่าชาติก่อนน่าจะเคยทำบุญมาด้วยกันแล้วก็น่าจะเคยรู้จักกันชาตินี้ก็เลยมา บรรจบแล้วก็ มาเป็นคู่บุญคู่บุญใช่คู่บุญคู่บุญ ใช่ครับเป็นคู่บุญกันแหละ นะครับสำหรับนุกกับปายที่พ่อกับแม่ว่านะพ่อกับแม่แล้วเบิ้งนะ คือนุกก็เดินสายประกวดร้องเพลงมาหลายปีมาก ตั้งแต่นุกเดินสายประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่ม.4 ม.4 ม.5 ม.6 ปี1ปี2 5 ปี ไม่เคยได้ที่หนึ่งสักที ไม่เคยได้ที่หนึ่งสักที แล้วก็ได้มาเป็นนักร้องอยู่ค่ายค่ายหนึ่งนะครับผม ค่ายค่ายหนึ่งกับ อยู่ค่ายค่ายหนึ่งแหละแต่ไม่เอ่ยชื่อดีกว่าแล้วก็หมดสัญญาแล้วก็ได้มาอยู่กับพี่สิงห์อยู่กับพี่สิงห์ก็1 ปีเลยนะ ก็ได้มารู้จักกับปายเหมือนกับมาศึกษานิสัยใจคอกันก่อน1 ปีปั๊บเป็นมูกันเลยที่นี่เล่นน้ำกันตลอด แล้วทีนี้ก็เลย มาลงตัวกับปายพอดี คู่ชีวิตใช่ใช่ใช่ก็ทุกอย่างแหละคู่ชีวิตคู่บุญ